หลังจากที่ พระสังคายนาวาติกันที่สองซึ่งเป็นเรื่องราวของการเตรียมเข้าสู่พันปีที่สาม ในสหัสวรรษที่สามตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมานั้น พระสังคายนาวาติกันที่สองได้ตระเตรียมพระศาสนจักรตั้งแต่หนึ่งเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยนะก็ห้าสิบห้าปีโดยประมาณก็มีข้อปฏิบัติต่างๆเพื่อเข้าสู่ยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ต้องมีการพัฒนาการปรับปรุงต่างๆเป็นต้นมาและก็ผ่านมาจนกระทั่งปัจจุบันนี่ประมาณห้าสิบห้าปีแล้วเนี่ยนะครับ พระสันตะปาปาฟรังซิสพระองค์ก็ ขอให้การประชุมสภาสังฆราชสามัญครั้งที่สิบหกที่จะมีถึงในปีเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นั้น เป็นการประชุมที่ มีขอบเขตกว้างไกลไม่ใช่เฉพาะพระสังฆราชที่ไปคิดหรือว่านักเทวศาสตร์เท่านั้นแต่ว่าพระองค์ต้องการ คำตอบต้องการความคิดจากทุกภาคส่วนและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่อยู่ชายขอบสังคมผู้ที่เป็นชนกลุ่มน้อยผู้ที่คนยากคนจนคนที่บางทีไม่มีใครคิดถึงต้องการความคิด ของพวกเขาเหล่านั้นในการ เจริญชีวิตในการประกาศข่าวดีประกาศพระวรสารนั่นเองนะครับจึงมีการสอบถามข้อมูลต่างๆในขณะนี้ไปทั่วโลกนะครับและประเทศของเราก็กำลังทำเรื่องนี้และก็จะส่งข้อมูลนี้ไปด้วยเช่นเดียวกันหัวข้อการประชุมคราวนี้ครั้งที่สิบหกนี้ก็เป็นหัวข้อที่บอกว่าให้ก้าวเดินไปด้วยกันในการประกาศพระวรสาร โดยเน้นสามประเด็นหลักประเด็นแรกก็คือเรื่องของ communion คือการเป็นเอกภาพเรื่องของ participation ก็คือการ มีส่วนร่วมและอันที่สามก็คือพันธกิจหรือว่า mission ซึ่งจะเป็นเรื่องของการกระทำซึ่งแน่นอนเราจะเห็นว่ามันสอดคล้องต้องกันทั้งสามประเด็นนี้และขอให้ ทุกภาคส่วนได้ตอบและก็ได้ฟังเน้นการฟัง เน้นการฟังให้ให้ผู้ที่เป็น พระสงฆ์นักบวชเป็นผู้นำฆราวาสเป็นอะไรก็ตามนั้นฟังว่าชาวบ้านว่าไงแล้วก็รวบรวมความคิดชาวบ้านนั้นมานำ วิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็รวบรวมแล้วก็ส่งไปข้อมูลจริงๆนั้นไปยัง สันตสำนักไปยัง คณะกรรมการซีนอดที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม สองพัน ยี่สิบสาม นั้นนะครับอันนี้ก็ขอให้พวกเราได้เข้าใจและในเวลาเดียวกันก็ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับจะได้ร่วมมือจะได้ ให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาไม่ต้อง ไปคิดว่าเกรงใจอะไรต่างๆก็ให้ข้อมูลแท้ๆให้ข้อมูลจริงๆนะครับและตรงนั้นเองจะเกิดประโยชน์ข้อมูลที่ได้นั้นจะถูกรวบรวมมาและก็ประเมินออกมาและหลังจากสังคายนาหลังจากซีนอดครั้งที่สิบหกที่การประชุมสภาสังฆราชสมัยสามัญที่เดือนตุลาคม สองพัน ยี่สิบสาม จบแล้วก็จะมี ข้อคิดข้อปฏิบัติแนวทางปฏิบัติที่เป็นจริงและก็สอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันซึ่งกำลังก้าวเดินไปนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็อาศัยพระจิตเจ้านะครับสำคัญคืออาศัยพระจิตเจ้าที่จะดลจิตดลใจพวกเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องทุกคนร่วมมือกันและก็ทำให้สังคายนาวาติกันคราวนี้สังคายนาครั้งที่สิบหกในคราวนี้สภาสังฆราชที่จะเกิดขึ้นนี้สำเร็จและเป็นไปอย่างดีมีประสิทธิภาพมีคุณภาพที่จะทำให้พระศาสนจักรก้าวเดินไปในยุคใหม่ในยุคของโลกาภิวัตน์ยุคของวัตถุนิยมยุคของความเจริญก้าวหน้าทางวัตถุมากมายนี้นะครับแล้วก็ขอทุกคนโชคดีนะครับและมีกำลังใจในการทำหน้าที่ของตนนะครับสวัสดีครับ